บอกเลยว่าใครๆก็ห้ามพลาดเมนูนี้เพราะว่าอร่อยเหมือนบินตรงไปกินที่เกาหลีนะคะ บอกเลยอุปกรณ์ไม่ต้องเยอะไม่ต้องมาก ไม่มีอะไรในตู้เย็นก็สามารถกินได้นั่นก็คือ วันนี้เราก็จะมารีวิวข้าวผัดกิมจินะคะ บอกเลยว่าซื้อมาแค่ถุงเดียวคือทำได้แบบว่าครบแน่นอนเพราะในถุงนี้นะคะ คือมีข้าวมีกิมจิมีซอสก็คือแบบว่าครบแล้วนะคะ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเด้อส่วนใครนะคะ อยากจะแบบซื้อเนื้อสัตว์จะเป็นพวกเบคอนเป็นหมูมาใส่ก็ได้เด้อแต่นี่ในกรณีที่แบบว่าตู้เย็นไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามีข้าวผัดกิมจิถุงนี้ก็เอาอยู่ค่ะ หิวหิวดึกๆนะคะ ก็แค่เทน้ำมันอย่างนี้ค่ะฉีดไปพาบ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 นะคะ บอกเลยว่าก็คือหิวนะคะ หิวตอนกลางดึกนี่แหละค่ะกลางดึกดื่นอย่างนี้แล้วก็ต้องแบบว่าต้องกินข้าวค่ะ ไม่สั่งแก๊ปไม่สั่งอะไรค่ะตอนนี้ก็คือต้องกินอย่างเดียว ส่วนนี้จะเป็นข้าวนะคะ บอกเลยว่าแบบว่าไม่ต้องรอแบบไม่ต้องหุงข้าวเองเลยค่ะอันนี้คือครบมากเลยนะคะ นี่ ส่วนเราก็จะเทไปอย่างนี้นะคะ บอกเลย แต่แนะนำนะคะ สามารถบดขยี้มันให้แบบว่าแตกๆละเอียดได้ก่อนเด้อก่อนที่มาทำหรือ ถ้าแบบว่าไม่รู้จริง ๆ เหมือนเราเนี่ยนะคะ สามารถเอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วค่อยมาทำแบบนี้ได้เลยเด้อมันก็จะเป็นแบบนี้แบบ ก็คือแบบเป็นข้าวเป็นเม็ดๆคือเรียงสวยมากเลยนะคะ บอกเลยว่าแนะนำเด้อต้องไปซื้อมากินกันได้เลยนะ ส่วนนี้นะคะเป็นกิมจิค่ะให้มาสองซองแบบจุกๆแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปให้หมดนะคะ บอกเลยมีหน้าที่แค่ใส่ใส่ใส่เท่านั้นค่ะ คือไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไร ถ้าหากใครไม่ชอบรสนี้สามารถปรุงเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ ในกรณีที่ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีผักไม่มีเผือกนะคะ สามารถจัดได้เลยแบบนี้แบบยั่วๆหากใครนะคะ อยากจะโอ้ยอยากกินแบบมีเนื้อสัตว์สามารถซื้อมาใส่เพิ่มเติมได้เด้ออย่าลืมอย่าลืมนะคะ บอกเลยวันนี้รีวิวอันนี้คืออร่อยจริงแท้แน่นอนไม่อร่อยจริงคือไม่รีวิวนะนี่ บอกเลยอร่อยมากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะก็สามารถทำกันได้ที่บ้านทำได้ที่หอพักเอยหรือจะเป็นที่แบบว่าคอนโดอะไรอย่างนี้สามารถทำได้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะผัดให้ทุกอย่างเข้ากันพอเข้ากันแบบนี้แล้วก็แบบว่าหอมฉุยทั่วห้องเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าอร่อย อร่อยกลิ่นก็คือหอมเวอร์อะส่วนนี้นะคะ เทลงไปใส่จานแบบสวยๆจัดสวยๆให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ถึงความน่าอร่อยอร่อยของจานนี้นะคะ บอกเลยว่ายังไม่พอนะคะ ก็ใส่สาหร่ายโรยข้าวไปด้วยค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันต้องกินคู่กันกับสาหร่ายโรยข้าวเราสามารถสั่งซื้อกันได้ที่ร้านเดียวเลยเด้อสูนี่มันไม่ต้องบินไปที่เกาหลีเลยนี่ จบตรงนี้ค่ะ นี่แค่นี้ก็น่าอร่อยแล้วมีอะไรแบบถ้าใส่ผักโรยหน้านิดนึงก็คือน่าอร่อยมากนะคะ แต่นี้ก็แบบว่าเรายังไม่ทำเด้อยังไม่มีเด้อสามารถทำแบบนี้ก็จัดใส่ปากให้เลยค่ะแนะนำไม่เป่าก่อนนะคะ เพราะว่าดูจากความแล้วน่าจะแบบว่าลิ้นลวกพอสมควรเด้อพอกินเข้าไปปั๊บรู้เอาล่ะไม่ต้องบินเกาหลีค่ะ กินที่นี่นั่นแหละ ส่วนเรานะคะก็จะไปซื้อสาหร่ายเพิ่มเติมมารับประทานกันนะคะ นี่เราก็อยากบอกว่าเออในจริง ๆ มันก็มีสาหร่ายโรยข้าวแล้วแต่เราก็อยากจะเอามาห่อแบบว่าเหมือนกินหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะลองดูว่าเออมันจะเข้ากันไหมก็ พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยก็คืออร่อยนะคะ นี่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 อย่างนี้นะคะ โอ้โห กินและสลังเฮโยแน่นอนครับคำนี้อ้ำเข้าไปบอกเลยว่าเข้ากันมากๆเลยนะคะ ดูจากหน้าตาก็บอกว่ามันเข้ากันเลยเนี่ย จากนั้นนะคะเราเติมความเป็นไทยค่ะเนื้อสัตว์ของเราเริ่มเข้ามานะคะ มันอยู่ในลิ้นชักแล้วก็เอามากินให้หมดเลยค่ะ นี่เมนูที่แบบว่าว่างๆค่ะ ดึกๆดื่นๆอยากกินนะคะ ไม่มีอะไรในตู้เย็นสามารถกินนี้ได้เลยนะจ๊ะ ณ จุดๆนี้ เทใส่ลงไปพับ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 เอาล่ะ เกาหลีผสมผสานกับความเป็นไทยมันจะเข้ากันไหมนี่ต้องมาลองดูกันเลยนะคะ นี่ ใส่ไปเลยจ้าหอย หอยพร้อมข้าวผัดกิมจิบวกสาหร่ายเข้าไปคำนี้คือจุกแน่นอนค่ะวาบเข้าให้ บอกเลยร้องเป็นคำสลังเฮโยฉันรักเธอแน่นอนค่ะคำนี้ แนะนำนะคะ เมนูนี้สามารถทำกันได้ที่บ้านที่หอพักสามารถมาซื้อกันได้ที่เด้อ แปะลิงก์นะคะ ลิงก์ร้านค้าไว้ในเมนต์นะเด้อสู ไปกดไลค์กดซื้อได้เลยเด้อ ไปกันค่ะ